บมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วครับ อ่าในวันนี้นะครับ ก็จะมาเล่น เล่นกันให้มันเหวี่ยงเลยนะครับ เอาละน้องๆวันนี้ เราก็จะมา เล่น ซี พี ซี เหมือนเดิม นี่พี่ก็จะใส่ประมาณนี้นะ กิจกรรมให้เยอะมากเกมแจกเนี่ย อีกแล้วเขาขอพี่เป็นเพื่อนอีกแล้วทุกคน อีกแล้วอะ อ้าวทำไมพี่ไม่มีเพื่อนเนี่ย อ้าวทำไมมันไม่ได้เนี่ย โอเคได้ละ โอ้โหเวสิบสามสงสัยจะกาก พี่รับคนกากมานะครับ
เจอน้ำเกลือ
ฉันนี่ก็ไอดีพี่นะ ไม่นะพี่จะอ่านให้ดูนะ สามห้าห้า หนึ่งแปดแปดสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเซิร์นมานะ พี่ก็จะเซิร์นเพื่อนคนเดิมมานะ แต่แบบ แต่งตัวเป็นแบบอื่นนะ โอเค อย่าเพิ่งนะเซิร์นเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน ไอ้ท็อปทำไมมันไม่เล่นเนี่ย โอเคกดเลยเขาไม่เล่นไอ้ท็อปมันไม่เล่น
หมดเลย
ซี วี ซี เนี่ย ไม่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 หมดทั่วไปเดี๋ยวเราจะพานายไปทำบั๊กนะ เล่นคู่ โอเค แต่พี่กดเลยนะ
เล่น
ทำไมเป็นเร็วกันเนี่ย ไปเร็วนะเพื่อนนะจ๊ะ เอาแต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคอ้าวมีคนตั้งตรงนี้ โอ้โห ไม่ได้รับมั้ง รับเคาะ โอเค พี่ได้เพชรเยอะมากนะ แต่ก็อย่า อิจฉาพี่ละกันนะ ไปละ
จำไม่ได้เลย กระดานซื้อ
โอเค เรามาอยู่ในโหมดซากุระกัน เข้าสู่สมรภูมิเอาตัวรอด สู้ยังไม่เคยมีสไตล์ ก็ต่างเกิน พี่จะลงห้องงานนะ โอเค พี่จะพาลงลงห้องงาน ใครที่ไม่เคยไปสุ่มมันสกิน เอ็กซ์ แปด ก็ไปได้ครับใส่พีหรือว่าใส่เต็มก็สุ่มได้ พี่สุ่มแค่สองครั้งนะ พี่สุ่มแค่สองครั้งพี่ก็ได้ เอ็กซ์ แปด แล้ว น้องๆนะครับ สุ่มกี่ครั้งคอมเมนต์มา ติ๊กตอก ติ๊กตอก หวังว่าน้องๆจะคอมเมนต์มาด้วยครับ ถ้าใครที่ไม่รู้คอมเมนต์เกิดอะไรนะก็ไปดูข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ อ้าวทำไมเพื่อนเก็บของอยู่ข้างบนนั่นน่ะ เก็บของอยู่ข้างล่างนี่นะเพื่อน เก็บของอยู่ข้างล่างนี่ มันดีก็อยู่ข้างบนนั่นเยอะ เออเออโอ้โห เรามีสี่เหลี่ยมครบเลย ครบสี่เหลี่ยมเลย นั่นคือกระเป๋า
เอาไว้ซุกนะ
กระเป๋าสองไม่หมวก ทั้งสองอะใครที่อยากได้ร่างก็ เล่นตัวแอนบิลหรือว่าแคทลี่ก็ได้นะคะพี่ก็จะไล่ฟาร์มทองไว้ก่อน ไล่มันมันมาเลย โอ้โห อันนั้นก็โหดเกิน นี่พี่